ลังเกสีเตปทวิโภคะเรอภิเสเก
สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายอรุณมีโอกาสได้มาร่วมงานยกพระใหญ่ปาง
สัพพพุทธานัง คัปปะโต ปะโมทติสุนัขขัตตังสุมัง
ห้ามญาติเนาะค่ะ พระพุทธ ปางห้ามญาติที่จังหวัดสกลนครวัดถ้ำผาแดน
คลัง สุปปา ตัง สุโหติตังสุขโน
มื้อนี้ยายอรุณเข้ามาได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมพิธีค่ะ
สุมุโหต จะสุยิ
หลายๆคนค่ะที่มาร่วมงานมื้อนี้ค่ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศของ
ทังพรหมจาริสุป ตากินัง ยกรรมังวาจากัมมัง
การยกพระขึ้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นแกะสลักแล้วแล้วก็คือสิยกตั้งค่ะ
ป ตากินังปตากินังมโนกัมมังปณิติเตปตากินังปตา นิกาตวานรพันตเทปตากิเนตยันโตโพ นางนันทิวัฒโนเอวังตวังวิตโยโหหิตยาสุ มังคะเลอปราจิตปันลังเกสีเตปะทะ คะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปะโตปโมตติสุนัขตังสุมัง สุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโห
อันนี้พระที่ใช้งบประมาณในการแกะจะเป็นไม้กันเก่าเด้อค่ะพี่น้อง
โต จะสุยิทังพระมจาริสุปตา กายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินัง
ประธานฝ่ายฆราวาสคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดสกลนครค่ะ
มโน กัม ป นิติเต
ที่มาร่วมพิธีในมื้อนี้
ป ทากินัง
เพิ่นใช้เครนสองโตเลยค่ะพี่น้อง
ป ทากินานิกา
ไม้ลำบักใหญ่เด้อค่ะ
นรพันต
ที่เป็นไม้มาแกะสลักในมื้อนี้ค่ะ
เต ป ตากิเนตยันโตโพธิยามูเล ทิวัตโนเอวังตวังวิตโยโหหิตยาตุ คะเลอปราชิตปันลังเก
พี่น้องเราอาจสิเคยเห็นแต่พระปูนนะคะ
สี เต
แต่ว่ามื้อนี้จะเป็นพระไม้
ป ทะ คะเร
ที่มีความสูงถึง สิบสอง
อภิเส
เมตรจ้ะ
เก สัพพพุท
ความสูงถึง สิบสอง
ธา
เมต
นัง
รกว่าๆเลยค่ะนี่
อัคคัปปะโตปะโมตติสุนัขสัตตังสุมังคลังสุปปาตัง ทิตังสุขโนสุมุโหต
กำลังสิเริ่มยกแล้วค่ะ
จะสุยิทังพรหมจาริสุปทา
อันนี้คือผู้ว่าราชการจังหวัดคือผู้หญิงคนใส่ชุดขาวนี่ค่ะ
กาย กรรมังว จากัมมังปะทา
ของเมืองสกลนค รค่ะ
ปะทักขินังมโน
ขอเชิญชวนพี่น้องเฮาทุก ที่เป็น
กัมมังปณิทิเต
อ่า พี่น้องของพ่อแม่พี่น้องของบ้านศรีวิไลค่ะ อนุโมทนาบุญนำยายอรุณเด้อค่ะ ที่ได้มา
นิกาตวานะละพันตา
มีบุญวาสนาได้มาร่วมพิธีนำเพิ่นมื้อนี้
เต ปะทักขิเนตยันโตโพ
ขออนุโมทนาบุญนำกันเด้อจ้า
โม เลสั กยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโย โหหิตยาตุ มังคะเลอปาราจิตปันลังเกสีเสปะทะ คะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปะโตปะโม ตั
กำลังเริ่มยกแล้วเด้อค่ะพี่น้องเฮาบัดทีนี้พิธีเริ่มยกแล้วค่ะ
ของพ่อกันชัยนะครับไม้ขัดเกลา ความหมายอันเป็นมงคล พระพุทธรูปองค์นี้ถือว่าเป็น
ไปจับยกนำเพิ่น
พระปางห้ามญาตินะครับมีที่มาที่ไป
พี่เด่นสวัสดีค่ะ
อันก่อเกิดความสุขสงบ ของ พี่น้องประชาชนนะครับความสมัครสมานสามัคคีนะครับ ของแคว้นนะทั้งสองแคว้นในอดีตนะครับที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จ นะไป ห้ามนะครับเพื่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับขอให้ นะพี่น้องนะชาวไทยเราพี่น้องทั่ว
พี่น้องเราอาจสิเคยเห็นตั้งแต่เป็น
ทุกสารทิศนะครับ มีความสุขสงบ
พระ ที่องค์น้อยๆนะคะแต่ว่ามื้อนี้บ่แม่นเด้อค่ะ
มีความสมัครสมานสามัคคี
ตั้งสิบสองเมตรนะคะความสูงขององค์พระ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะความเป็นสิริมงคลใน
ต้องใช้เครนสองตัวช่วยยกค่ะเพราะว่า
ช่วง ปีใหม่ไทยนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
บ่รู้ว่าจักตันนี่ค่ะ เพราะว่าเห็นอาจารย์บอกว่าหลายตันอยู่เดะค่ะ เป็นไม้
สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิต
ลำบักใหญ่ เลยค่ะไม้แล้วเพิ่น
นะทุกๆท่านนะครับ
แกะแล้วมาประกบกันอีกเทื่อหนึ่งนะคะ
อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ
เราจะมาเบิ่งว่าตอนเพิ่นยกขึ้นเนาะค่ะเนาะว่าสิเป็นจั่งใดองค์พระสิมีความงามความจั่งใดแหน่
หลวงพ่อประกรณ์ถือเอาวันที่เก้า นะครับในวันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถือว่าเป็นก้าวแรก นะครับก้าวแรกก้าวเริ่มก้าวมหามงคล เพื่อ ต้อนรับปีใหม่ ของพี่น้องชาวสกลนคร นะครับ ด้วยพิธี ยกพระพุทธปฏิมาประทับยืนปางห้ามญาติ นะเป็นพระ ปาง คนที่เกิดประจำวันจันทร์นะครับ
One สองสาม
พระสงฆ์จะได้เจริญชัยมงคลคาถานะครับ
เริ่มยกแล้วนะคะ
อายันโต
พี่น้องพ่อขอร่วมอนุโมทนาบุญนำเด้อค่ะเด้
โพ ธิยามูเล
อผู้ใดบ่ได้มาก็อนุโมทนาบุญร่วมกัน เป็นบุญใหญ่ค่ะพี่น้อง เป็นปีใหม่ของวันที่เก้าที่เก้าด้วยความอุดมสมบูรณ์ก้าวด้วยความดีความงามหรือความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มีโชคมีลาภความปลอดภัยความรุ่งเรืองจงมีแก่พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนเด้อ
อภิเสเกสัมปบุญ นังอังคัมปัตโตปโมทติสุนัง ตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุกันโนสุปโหโตจะสุเย ตังมจาริสุปตังกินังกายกรรมังวาจา มังปะทังกินังปะทังกินังมโนกัมมังปณิติเตปะ ทินังปะทังกินังนิกาตวันนลพันตัน ปะทังกิเน ยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันติวัฒ วังตวังวิจโยโหหิจยานสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก เสปตวิโกกะเลอภิเสเกสัพพพุท ธานังอังคปะโตปโมตติสุนังกาตังสุมังคลังสุปปา ตังสุ โหติตังสุกโนสุบโหโตจัสเยตังพระมจาริสุปตังกินัง กายกรรมังวาจากรรมังปตังกินังปตังกินังมโนกัมมังปณิติเตปตังกินังปตังกินานิกา นลพันตเตปตังกิเน ยันโตโพธิยามุเลสักย นังนันติวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยานสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโปกะเรอภิเสเก สัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมตติสุนัง สุมังคลังสุปปา ตัง
สุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจัสเยตังพระมจาริสุปตา
กินัง
กายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโน
กัม
มังปณิติเตปทากินาปทากินานิกัตตวานลพันตาเตปทากิเน
สยัน
โตโพธิยามุเลสักยานังนันติวัตโน เอวังตวังวิจโยโหหิจยันสุจยมังคะเลอปราชิตา ลังเกสีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมตติสุนังกาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจัสุเยตังพระมจาริสุปตากินังกายกรรมังวาจากรรมังปตากินังปตากินังมโน
กัมมังปณิ
ติเตปตากินังปตากินังนิกาตวานลปันตาเตปตากิเน
สยันโต
โพธิยามุเลสักยานังนันติวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยันสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปะโตปโมตติสุนังกาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตัง
สุขโน
สุปโมโตจะสุเยตังพระมจาริสุปตากินังกายกรรมังวาจาก
กัมมังปทา
กินังปตากินังมโนกรรมังปณิติเตปตากินังปตากินานิ
กาตวาน
นลปันตาเตปตากิเน ยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันติวัตโนเอวังตวังวิจโโยโหหิชยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปโตปโมตติสุนัข ตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปตากินังกายกรรมังวาจากรรมังปตากินังปตากินังมโนกรรมังปณิติเตปตากินา
ปตากินานิ
กันตวานนลปันตาเตปตากิเน
ชยัน
โตโพธิยามุเลสักยานันนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโย โหหิชยาสุจยมังคะเลอป
นี่นะคะการเอาพระยกขึ้นพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็ใกล้สิสำเร็จแล้วค่ะ
ปตวิโภคะเร
กำลังสิ
อภิเสเก
เพิ่นกำลังเคลื่อนต่อยอยู่นะคะเด้อ
นังอากาปโต
กองใหญ่ค่ะกับพี่น้องความสูงสิบสองเมตรกว่าๆนะคะเกือบสิบสามเมตรแล้วค่ะ
ป โม ติสุ นั
ลังสุปปา
ตังสุโหติตังสุขโนสุปโหโตจะสุเยตังปัมมจาริ
ขอให้พี่น้องเฮาทุกคนทุกคนเด้อที่เข้ามาชมคลิปกับยายอรุณในมื้อนี้นะคะ
สุ ป
ขอให้เป็นผู้มีสติมีสมาธิมีปัญญา มีความสุขกายสุขใจหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเด้อ ให้เกิดความสวัสดีมงคลให้มีโชคมีลาภมีวาสนาเงินทอง ทำการสิ่งใดก็ขอให้ความสำเร็จเจริญในหน้าที่การงานการเงินการทองการค้าการขาย
โพธิยา
ปรารถนาสิ่งใดถ้าบ่ผิดศีลผิดธรรมก็ขอให้สำเร็จสำเร็จเด้อจ้าเด้อ ขออนุโมทนาบุญนำกันนะคะสาธุค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ยายอรุณเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ
อปราชิต
ให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขนะคะสวัสดีค่ะ
กะเรอภิเสเกส